สวัสดีครับผมพลังบุญมาดับลำปางครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บพลำปางครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีเพชรลำพูนก้องธรณีเพชรสมัยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเตะต่อยครับ
อืมและอย่างวันนี้เรามาเจอกับมังกรทอง
ครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ยังครับ
ไฟต์แรกด้วย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยฝีมือเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับดู
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขา
ครับผม ครับ
แล้วอย่างล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ดอะ
ช่องเจ็ดวันนั้นเราเจอกับ
โฟกัส
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
อ๋อพ่ายแพ้คะแนนมา
แพ้น็อก
วันนั้นอ๋อแพ้น็อกเหรอวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสิบก็แทนครับ
วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
มีปัญหาน้ำหนักไหม
ก็ไม่มีครับบีบลงมานิดนึงครับ
อืมสอบแล้วเป็นไงน้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ก็มาเกินอยู่สองปอนด์ครับ
สบายสบายเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ก็เหลือทำน้ำหนักก็ขึ้นชกได้แล้ว
อ่าพร้อมเลยนะเราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ครับผม ก็ร้อยกว่าครั้งครับ
เราไฟต์เราคนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝากเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ชาวเหนือวันนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมเต็มร้อยแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย